วันนี้ผมจะพาทุกคนเดินทางขึ้นเหนืออีกครั้งครับ สู่ดินแดนแห่งขุนเขาและลำธารใสในจังหวัดน่าน เมืองเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ของวัฒนธรรมล้านนาและธรรมชาติอันบริสุทธิ์ แต่ภายใต้ความงามนั้น กลับมีเรื่องราวลี้ลับดำมืด ที่ถูกเล่าขานกันมานานหลายชั่วอายุคน โดยเฉพาะในพื้นที่อันห่างไกลและเปี่ยมด้วยมนต์ขลังอย่างขุนน่าน ขุนน่านไม่ได้เป็นแค่ชื่อเรียกยอดเขาสูงหรือผืนป่ากว้าง แต่มันคืออาณาเขตที่ดูเหมือนจะมีชีวิต และจิตวิญญาณเป็นของตัวเอง ชาวบ้านในพื้นที่เชื่อว่าป่าแห่งนี้มีเจ้าที่เจ้าทางที่แรงกล้า มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และอาถรรพ์ที่คอยปกปักรักษา ไม่ให้ผู้ใดล่วงละเมิดเข้าไปในเขตห่วงห้าม ซึ่งหนึ่งในตำนานที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดคือเรื่องของป่าสนกระซิบ ป่าสนกระซิบเป็นชื่อที่ชาวบ้านใช้เรียกพื้นที่ป่าสนสามใบโบราณ บนภูเขาสูงชันแห่งหนึ่งในเขตขุนน่าน ที่มีลักษณะเด่นคือต้นสนสูงใหญ่ขึ้นหนาแน่น จนแสงตะวันส่องลงมาถึงพื้นดินได้ไม่ทั้งหมด และที่น่าขนลุกคือ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาใดของวัน หรือไม่ว่าลมจะพัดแรงเพียงใด ก็มักจะได้ยินเสียงกระซิบแว่วๆออกมาจากป่าสนนั้น เสียงที่บางครั้งก็คล้ายเสียงลมพัดผ่านยอดสน บางครั้งก็คล้ายเสียงคนคุยกันแผ่วๆ และบางครั้งก็เหมือนมีใครบางคนกำลังเรียกชื่อเราอยู่ด้วย ตำนานเล่าว่าป่าสนกระซิบเป็นที่สิงสถิตของดวงวิญญาณผู้หลงผิด หรือไม่ก็เป็นที่พำนักของเจ้าป่าเจ้าเขาที่ไม่ต้องการให้มนุษย์เข้าไปรบกวน ผู้ที่คิดจะเข้าไปลบหลู่มักจะไม่ได้กลับออกมาในสภาพเดิม หรือไม่ก็หายซากสูญไปอย่างไร้ร่องรอยเสียเลย เรื่องราวที่ผมจะเล่าในวันนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับกลุ่มนักสำรวจป่ากลุ่มหนึ่ง ที่มีความเชื่อมั่นในวิทยาศาสตร์ และไม่เคยเชื่อในเรื่องไสยศาสตร์เลยแม้แต่น้อย พวกเขาเป็นนักผจญภัยจากกรุงเทพที่ชื่นชอบการเดินป่าและถ่ายภาพธรรมชาติที่ยังบริสุทธิ์และเข้าถึงยาก พวกเขามีอุปกรณ์ครบครัน ทั้ง GPS เข็มทิศ วิทยุสื่อสาร และทักษะการเอาตัวรอดในป่าอย่างยอดเยี่ยมจริง ๆ กลุ่มนี้มีสมาชิก 4 คนประกอบด้วย พงษ์หัวหน้าทีมผู้เปลี่ยนประสบการณ์ ฟ้า ช่างภาพสาวผู้คลั่งไคล้ธรรมชาติ เด่น ผู้เชี่ยวชาญด้านพืชพันธุ์ และต้น มือใหม่ที่เพิ่งมาร่วมทีม แต่ก็มีใจรักผจญภัยไม่แพ้กัน เมื่อพวกเขามาถึงหมู่บ้านเล็กๆ เชิงเขาในขุนน่าน พวกเขาก็ได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับป่าสนกระซิบจากชาวบ้าน ชาวบ้านพยายามเตือนพวกเขาอย่างจริงจัง ถึงอันตรายและความลี้ลับของป่าแห่งนั้น แต่ด้วยความมั่นใจในความสามารถและประสบการณ์ พงษ์และเพื่อนร่วมทีมก็หัวเราะกับคำเตือนเหล่านั้นหมดเลย เรื่องเล่าปรัมปราพวกนี้เป็นเรื่องปกติของหมู่บ้านในป่าเขาครับ พงษ์กล่าวกับชาวบ้านด้วยรอยยิ้ม พวกเราเตรียมพร้อมมาอย่างดีครับ ไม่ต้องห่วงหรอกครับ แม้จะมีการห้ามปรามอย่างหนัก แต่ด้วยเงินค่าจ้างที่งาม ชาวบ้านคนหนึ่งที่ชื่อลุงคำก็ยอมที่จะเป็นผู้นำทางให้พวกเขาไปจนถึงเขตชายป่าสนกระซิบ แต่มีข้อแม้ว่าลุงคำจะเข้าไปในป่าสนแห่งนั้นไม่ได้ด้วยกรณีใด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม และจะต้องกลับออกมาเมื่อตะวันยังไม่ทันคล้อยต่ำ เช้าวันรุ่งขึ้น ท้องฟ้าเหนือขุนน่านยังคงถูกปกคลุมด้วยม่านหมอกจางๆ กลุ่มของพงออกเดินทางโดยมีลุงคำนำทาง พวกเขาเดินตามทางเดินเท้าเล็กๆ ที่ปกคลุมด้วยใบไม้แห้งและมอสชื้น ผ่านป่าดิบชื้นที่ร่มรื่นด้วยต้นไม้ใหญ่และเถาวัลย์ เสียงน้ำตกที่อยู่ใกล้ไม่ไกลนัก กระทบโขดหินดังแว่วมาเป็นระยะ เมื่อเข้าใกล้เขตป่าสน บรรยากาศเริ่มเย็นลงอย่างรู้สึกได้ แสงแดดที่เคยส่องลอดผ่านใบไม้ใหญ่ลงมาเป็นหย่อมๆ เริ่มจางหายไป เหลือแต่แสงสลัวๆที่ทำให้เงาของต้นไม้ดูมืดมิดและบิดเบี้ยว ลุงคำเริ่มมีท่าทีเคร่งขรึมขึ้นเรื่อยๆ เขาแทบไม่พูดอะไรเลยตลอดทาง และพยายามจะเดินนำให้เร็วที่สุด ถึงแล้วครับนาย ลุงคำชี้ไปยังแนวต้นสนสูงใหญ่ที่ทอดตัวอยู่เบื้องหน้าของพวกเขา ต้นสนสามใบสูงเสียดผาเรียงรายกันเป็นกำแพงธรรมชาติอันหนาทึบ ดูก็รู้ว่าไม่เคยมีใครเข้าไปตัดไม้ทำลายป่าในบริเวณนี้เลย เสียงกระซิบแว่วๆที่เคยเป็นแค่เรื่องเล่า บัดนี้ได้กลายเป็นความจริง มันคือเสียงที่มาจากภายในป่าสนนั้น คล้ายเสียงลมพัดผ่านยอดสน แต่ก็มีจังหวะที่แปลกประหลาด ราวกับมีใครบางคนกำลังพูดคุยกันอยู่ด้วย เอาละครับลุง ขอบคุณมากเลยที่พามาส่งแค่นี้ก็ได้ครับ พงพูดพร้อมยื่นเงินค่าจ้างเพิ่มให้ ลุงคำรับเงินด้วยสีหน้าไม่สบายใจนัก นายจำคำผมไว้นะ อย่าเข้าไปลึกเกินไปนัก และอย่าฟังเสียงกระซิบพวกนั้นนาน ลุงคำเตือนพร้อมกับรีบหันหลังกลับเดินจากไปอย่างรวดเร็ว โดยไม่รอฟังคำตอบใดเลย พงและเพื่อนๆมองหน้ากัน ต้นถึงกับกลืนน้ำลายเอื้อมแต่ก็พยายามแสดงความกล้าหาญออกมา โห แค่เสียงลมก็ทำลุงแกกลัวได้ขนาดนี้เลยเหรอครับ เขาหัวเราะ แต่เสียงหัวเราะกลับฟังดูเก้อเขินกว่าปกติ
ฟ้าหยิบกล้องคู่ใจขึ้นมาเตรียมพร้อม สวยจังเลยค่ะ ดูลึกลับดี เธอพึมพำ พงเปิด GPS และเข็มทิศ เอาละทุกคน เราจะเดินตรงเข้าไปตามแนวป่าสนประมาณ 1 กิโลเมตร ถ่ายรูปเก็บข้อมูล แล้วค่อยวนกลับออกมา ไม่ต้องห่วงเรื่องหลงทางหรอก แต่เพียงก้าวแรกที่พวกเขาเหยียบย่างเข้าไปในเขตป่าสนกระซิบ ความรู้สึกแปลกประหลาดก็เริ่มก่อตัวขึ้น อากาศในป่าเย็นอย่าเยือกกว่าด้านนอกมากนัก ความมืดมิดจากเงาของต้นสนที่ทับซ้อนกันทำให้การมองเห็นทำได้ยากลำบาก และเสียงกระซิบก็ดังขึ้นอย่างชัดเจน จนบางครั้งก็เหมือนอยู่ใกล้ๆใบหู พวกเขาเดินเข้าไปเรื่อยๆ ต้นสนสูงใหญ่เรียงรายเป็นระเบียบคล้ายกำแพงที่ไม่มีที่สิ้นสุด เสียงกระซิบเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นท่วงทำนองที่ซับซ้อนขึ้น บางครั้งก็เหมือนเสียงหัวเราะแผ่วๆ บางครั้งก็เหมือนเสียงครางเบาๆ และบางครั้งมันเหมือนเสียงเรียกชื่อ พง ฟ้า เด่น ต้น ได้ยินไหมครับต้น เหมือนมีคนเรียกชื่อเราเลย พงพยายามทำเป็นไม่สนใจ คิดไปเองน่ะต้น เสียงลมมันพัดไปมาก็เลยเหมือนเสียงคน แต่ในใจเขาก็เริ่มรู้สึกประหลาดใจ เพราะเสียงที่ได้ยินนั้นมันไม่ใช่แค่เสียงลมธรรมดา GPS ของพงเริ่มแสดงความผิดปกติ เข็มทิศหมุนวนไปมาอย่างควบคุมไม่ได้ ทิศทางที่เคยระบุไว้บนหน้าจอสลับไปมาอย่างรวดเร็ว แปลกนะ GPS ผมมันรวนไปหมดเลย พงพึมพำหรือสัญญาณมันไม่ถึงวะ เด่นที่กำลังก้มหน้าเก็บตัวอย่างพืชพันธุ์เงยหน้าขึ้นมา ไม่ใช่สัญญาณหรอกครับพง ผมว่ามันเป็นเรื่องของสนามแม่เหล็กในพื้นที่หรือเปล่า เขาพยายามหาเหตุผลทางวิทยาศาสตร์มาอธิบาย แต่ดวงตาของเขาก็ฉายแววกังวล แล้วสิ่งที่ไม่น่าเชื่อก็เกิดขึ้น ทันใดนั้น ต้นซึ่งเดินรั้งท้ายสุดก็ร้องเสียงหลง เฮ้ย มีใครอยู่ตรงนั้น เขาชี้ไปยังซอกต้นสนที่มืดมิด ทุกคนหันไปมองแต่ก็ไม่เห็นอะไรนอกจากเงาไม้ที่โยกไหวไปมา นายเห็นอะไรต้น ฟ้าถามด้วยน้ำเสียงสั่นๆ เมื่อกี้ผมเห็น เหมือนมีใครแอบมองเราอยู่ครับ ต้นยังคงยืนตัวแข็งทื่อ ตัวสูงสูงผอมๆ ยืนอยู่หลังต้นสนต้นนั้น พงเดินเข้าไปสำรวจที่ที่ต้นชี้ แต่ก็ไม่พบร่องรอยใด ๆ เขาจึงสรุปว่าต้นคงจะตาฝาดไปเอง แต่หลังจากนั้นเหตุการณ์แปลกๆ ก็เริ่มถี่ขึ้น พวกเขาเริ่มรู้สึกเหนื่อยล้าผิดปกติ ทั้งที่เพิ่งเดินมาได้ไม่นาน ความรู้สึกหิว กระหายและกระหายน้ำถาโถมเข้ามาอย่างรวดเร็ว น้ำดื่มในกระติกที่เตรียมมาอย่างดีรู้สึกจืดชืดและเหมือนไม่มีรสชาติ อาหารที่พกมาก็เริ่มบูดเสียอย่างรวดเร็ว ทั้งที่เก็บไว้ในถุงสูญญากาศ คืนนั้นพวกเขาตัดสินใจกางเต็นท์พักแรม แม้จะกังวลเรื่องทิศทางที่รวนไปหมด เสียงกระซิบจากป่าสนดังขึ้นตลอดคืน บางครั้งก็ดูเหมือนใกล้เข้ามาจนน่ากลัว บางครั้งก็แผ่วเบาจนคิดว่าตัวเองหูฝาดไปเอง ผมว่าพวกเราควรกลับนะครับพงษ์เด่นพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังในคืนนั้น ผมรู้สึกไม่ดีเลย ป่านี้มันไม่ปกติ พงษ์เงียบไป เขาเองก็รู้สึกถึงความผิดปกติ แต่ด้วยความเชื่อมั่นในตนเองและความดื้อรั้น เขายังคงพยายามหาเหตุผลทางวิทยาศาสตร์มาอธิบาย อีกวันเดียวเท่านั้นนะเด่น เราจะลองเดินลึกเข้าไปอีกหน่อย เผื่อเจออะไรน่าสนใจ ฟ้าและต้นไม่ได้โต้แย้ง แต่ใบหน้าของพวกเขาก็แสดงความหวาดกลัวอย่างชัดเจน เช้าวันรุ่งขึ้น เมื่อตื่นขึ้นมาต้นก็หายไป ต้น ต้นนายอยู่ไหน พงตะโกนเสียงดัง แต่ก็ไร้เสียงตอบรับ มีแต่เสียงกระซิบจากป่าสนที่ดูเหมือนจะดังขึ้นและเย้ยหยันพวกเขา พวกเขาออกตามหาต้นอยู่นานหลายชั่วโมง ทุกคนเริ่มแตกตื่นและความหวาดกลัวเข้าครอบงำ ทิศทางที่เคยจำได้ก็ดูเหมือนจะบิดเบี้ยวไปหมด ต้นสนทุกต้นดูเหมือนกันไปหมด เส้นทางที่เคยเดินกลับเข้ามากลับกลายเป็นทางตัน หรือพาพวกเขาวนกลับมาที่เดิม ความสับสนอลหม่านเริ่มทำให้พวกเขาเหนื่อยล้าและอิดโรย ดวงตาของฟ้าเริ่มแดงก่ำจากการไม่ได้นอนและความกลัว เด่นเริ่มพูดเพ้อเจ้อเกี่ยวกับพืชประหลาดและวิญญาณต้นไม้ เราต้องหาทางออกจากที่นี่ให้ได้ พงพยายามรวบรวมสติ เขากางแผนที่กระดาษที่เตรียมมา แต่แผนที่ก็ดูเหมือนจะไม่ตรงกับสภาพแวดล้อมที่อยู่ตรงหน้าเลยสักนิด ขณะที่พงกำลังพยายามหาทิศทาง จู่ๆฟ้าก็กรีดร้องออกมา เขาชี้ไปยังซอกต้นสนที่มืดมิด นั่น นั่น อะไร ทุกคนมองไปตามที่เขาชี้ และในความมืดสลัวนั้น พวกเขามองเห็นเงาร่างเลือนลางของชายคนหนึ่งยืนอยู่ท่ามกลางต้นสน เหมือนต้นสนที่เคลื่อนไหวได้ ร่างนั้นผอมสูง ผมยาวรุงรัง เงามืดนั้นหันหน้ามาหาพวกเขา และในชั่ววินาทีนั้น พวกเขาก็เห็นดวงตาคู่หนึ่งที่วาวโร้นราวกับถ่านไฟ ต้น ฟ้าตะโกนเรียกชื่อเพื่อน แต่ร่างนั้นก็ไม่ตอบรับ นี่สงบและจ้องมองพวกเขา ก่อนที่จะค่อยๆ หมุนตัวและหายลับลับไปในความมืดของป่าสน นั่นไม่ใช่ต้นหรอกฟ้า เด่นพูดด้วยเสียงที่สั่นเครือ นั่นไม่ใช่มนุษย์
ความหวาดกลัวสุดขีดทำให้พงและฟ้าตัดสินใจวิ่ง พวกเขาวิ่งไม่คิดชีวิตหลงทิศหลงทางไปในป่าสนที่มืดมิดนั้น เสียงกระซิบติดตามพวกเขาไปทุกหนทุกแห่ง บางครั้งก็ชัดเจนเสียจนเหมือนมีใครอยู่ข้างหลังพวกเขา แล้วเรียกชื่อพวกเขาซ้ำๆ ราวกับจะเชื้อเชิญให้หลงเข้าไปลึกยิ่งขึ้น พวกเขาไม่รู้ว่าวิ่งไปนานแค่ไหน วิ่งไปไร้จุดหมาย จนกระทั่งฟ้าสะดุดรากไม้ล้มลง พงรีบเข้ามาช่วยพยุง แต่ทันใดนั้น เด่นก็หยุดวิ่ง แล้วจ้องมองขึ้นไปยังยอดสนด้วยดวงตาที่ว่างเปล่า พวกมันเรียกผม พวกมันกำลังจะพาผมไป เด่นพึมพำก่อนที่จะหันหลังแล้วเดินหายเข้าไปในป่าสนมืดมิดนั้น โดยไม่ฟังเสียงเรียกของพงและฟ้าเลยแม้แต่น้อย พงพยายามวิ่งตามเด่นไป แต่ก็ไม่ทัน ร่างของเด่นถูกกลืนหายไปในความมืดมิดของป่าสนกระซิบ ราวกับไม่เคยมีตัวตนอยู่ตรงนั้น เหลือเพียงพงและฟ้าสองคน ท่ามกลางความหวาดกลัวและสิ้นหวัง พวกเขาเริ่มไม่มีเรี่ยวแรงอีกต่อไป ความเหนื่อยล้า ความหิวโหย และความกลัวทำให้พวกเขาหมดสภาพ พงตัดสินใจพยุงฟ้าให้เดินต่อไปอย่างช้าๆ หวังเพียงแค่จะเจอทางออก พวกเขาเดินโซซัดโซเซไปเรื่อยๆ ไม่รู้ว่าวันเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ บางครั้งพงก็รู้สึกว่าตัวเองเห็นภาพหลอน ได้ยินเสียงกระซิบที่สั่งให้เขาทิ้งฟ้าไป บางครั้งก็เห็นใบหน้าของต้นและเด่นปรากฏขึ้น แล้วหายไปในเงามืด แต่เขาก็พยายามควบคุมสติเอาไว้ จนในที่สุดเมื่อพวกเขาเกือบจะหมดหวัง แสงสว่างจางๆต่อส่องลอดผ่านแนวต้นสนที่เรื่อนห่างออกไป พงรวบแรงเฮือกสุดท้ายพยุงฟ้าเดินออกจากป่าสนกระซิบนั้น เมื่อพวกเขาเดินพ้นมาจากแนวป่าสน ท้องฟ้าก็เริ่มสว่างขึ้น แสงแดดสาดส่องลงมาบนพื้นดินอีกครั้ง อากาศกลับมาอุ่นขึ้น และเสียงกระซิบที่เคยตามหลอกหลอนก็เงียบหายไป ราวกับว่าป่าสนนั้นไม่อนุญาตให้เสียงของมันตามออกมาด้านนอก พงและฟ้าได้รับการช่วยเหลือจากชาวบ้านที่ออกตามหาพวกเขา เมื่อลุงคำกลับไปเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง ทั้งสองคนอยู่ในสภาพอิดโรยอย่างหนัก เสื้อผ้าขาดรุ่งริง เนื้อตัวเต็มไปด้วยรอยขีดข่วนและแผลเวอะหวะ แต่สิ่งที่เลวร้ายยิ่งกว่านั้นคือสภาพจิตใจของพวกเขา ฟ้าไม่สามารถพูดได้อีกเลยนับตั้งแต่วันนั้น เธอเอาแต่จ้องมองไปที่ความว่างเปล่าด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว และบางครั้งก็สั่นทบายเหมือนเห็นอะไรบางอย่างอยู่ตรงหน้า ส่วนพงษ์แม้จะสามารถสื่อสารได้ แต่เขาก็ไม่เคยเป็นคนเดิมอีกต่อไป เขากลายเป็นคนเงียบขรึม เก็บตัว และมักจะผวาเมื่อได้ยินเสียงลมพัดแรงๆ เขาไม่สามารถกลับไปเดินป่าได้อีกต่อไป และมักจะพึมพำถึงเสียงกระซิบที่ยังคงตามหลอกหลอนเขาในยามหลับ สำหรับต้นและเด่น พวกเขาหายสาบสูญไปไร้ร่องรอย ไม่มีการพบศพ ไม่มีการพบหลักฐานใดๆ ราวกับว่าพวกเขาไม่เคยมีตัวตนอยู่จริง เรื่องราวของป่าสนกระซิบแห่งขุนน่านจึงเป็นบทเรียนที่น่าสะพรึงกลัวสำหรับทุกคนที่คิดจะลบหลู่ธรรมชาติ ผู้คนอาจจะมองว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงเรื่องเล่าปรัมปรา หรือความเชื่อของคนโบราณ แต่บางครั้งในความลึกของป่าที่ยังไม่ถูกมนุษย์รุกล้ำ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มีพลังเหนือกว่าความเข้าใจของเรา คอยปกป้องผืนป่าและขุนเขาของมันเอาไว้ มันอาจไม่ใช่ผี ไม่ใช่วิญญาณในแบบที่เราเคยเข้าใจ แต่อาจเป็นพลังงานบางอย่างที่เชื่อมโยงกับผืนป่าโบราณ ผืนดิน ผืนน้ำ และต้นไม้ทุกต้นที่สร้างขึ้นมาเป็นกลไกอันซับซ้อน คอยกลืนกินผู้ที่ล่วงล้ำเข้าไปโดยไม่เคารพ เรื่องราวนี้สอนให้เราตระหนักถึงความสำคัญของการเคารพธรรมชาติ และความอ่อนน้อมถ่อมตนต่อสิ่งที่เราไม่รู้จัก บางครั้งการเดินเข้าไปในพื้นที่ที่ไม่คุ้นเคย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในที่ที่ชาวบ้านผู้เฒ่าผู้แก่ได้ออกปากเตือน การฟังคำเตือนเหล่านั้นด้วยความเคารพ อาจเป็นสิ่งที่ช่วยปกป้องชีวิตของเราได้ดีกว่าอุปกรณ์ไฮเทคใด ๆ ผืนป่าขุนน่านยังคงงดงามและลึกลับ และเสียงกระซิบจากป่าสนก็ยังคงดังแว่วเสมอ สำหรับใครที่คิดจะไปเยือนดินแดนแห่งนี้ จงพึงระลึกไว้ว่า ป่าเขาบางแห่งอาจมีชีวิตและวิญญาณที่พร้อมจะกลืนกินทุกสิ่งอย่างที่คิดจะล่วงเกินมัน บางทีเรื่องเล่าปรัมปราอาจไม่ใช่เรื่องเล่า แต่มันคือคำเตือนที่ถูกส่งผ่านกาลเวลามาให้เราได้เรียนรู้ ในตอนต่อไป ผมจะพาทุกคนเดินทางลงใต้ เพื่อเจาะลึกเรื่องราวลี้ลับเหนือผืนน้ำอันกว้างใหญ่ ในทะเลสาบที่ถูกกล่าวถึงสิ่งเร้นลับเหนือผืนน้ำอันมืดมิด ณแหล่งน้ำที่ไม่เคยเหียดแห้งกลางป่าใหญ่ของภาคใต้